วันนี้วันอาทิตย์นะคะ เก๋ๆก็จะมาพักผ่อนกันที่บ้านสวนนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาทำอะไรกินง่ายๆนะคะ แล้วก็เยอะๆหน่อยนะ เพราะวันอาทิตย์วันพิเศษนะคะ เก๋ต้มกุ้งนะคะ กุ้งเก๋จะต้มแบบว่าไม่สุกมากนะคะกำลังกินนะคะ เนื้อดีมากเลย คือวันนี้ต้มกุ้งได้พอดีมากเลยค่ะ พอต้มกุ้งเสร็จแล้วนะคะ เก๋ก็จะมาปอกมาใส่มะละกอ มะละกอลูกเนี้ย เก๋ซื้อมาที่ตลาดนัดถูกมากเลยนะ อยากบอกว่าตำมะละกอถ้าไปซื้อที่ร้านนะตอนเนี้ย35 40แล้วนะทำกินเองอะต้นทุนน้อยมาก พอที่บ้านเก๋ก็จะมีเครื่องครบหมดแล้ว ทั้งน้ำปลาร้าทั้งพริกทั้งกระเทียมก็คือซื้อมาแค่มะละกอเลย และเก๋เป็นคนที่ชอบกินมะละกอกับพริกกระเทียมไม่ต้องใส่มะเขือเทศก็กินได้ ไม่ต้องใส่ถั่วฝักยาวก็กินได้ คือเรากินแบบว่าง่ายๆ เพราะบางทีอะมะเขือเทศถั่วฝักยาวที่ให้มาในตำส้มตำอะบางทีก็ไม่ได้กินนะที่เขาให้มานะคะ อันนี้ก็จะมาอุ่นต้มจากเมื่อวานนะคะ และเดี๋ยวเรามาเริ่มตำกันเลย อันนี้น้ำปลาร้าแม่เขาชอบน้ำปลาร้าแม่บุญล้ำแล้วมันมีอยู่ที่บ้านสวนพอดีเก๋ก็จะจัดการนะคะตำส้มตำเพิ่มไปอีกสักอย่างหนึ่งนะคะสำหรับตัวเก๋เองนะคะ เก๋จะกินส้มตำกับผักนะคะ เก๋จะไม่กินข้าวนะคะ วันนี้เพราะเมื่อเช้าอะไปตลาดนัดแม่ซื้อผัดไทยมาให้กินแล้วห่อหนึ่งก็ถือว่าวันนี้น่าจะกินสองมื้อ มื้อเช้ากับมื้อกลางวันนะ แล้วก็ส้มตำนะเก๋จะตำส้มตำปลาร้าใส่น้ำตาล บอกแล้วนะคะว่าเก๋เป็นคนจะติดหวานนะคะ ก็จะใส่น้ำตาลไปนิดๆหน่อยๆนะ นี่ค่ะ ก็จะค่อยๆตำไปนะสำหรับผักอ่ะแม่เขาไปเด็ดอัญชันมาให้เก๋อะเต็มถ้วยเลยอะกินกับส้มตำอร่อยมากเลยเพราะดอกอัญชันอะหวานนะ กินแบบว่าสดๆอะได้เลยนะ อันนี้ก็ปรุงนะคะ ปรุงตามใจชอบเลยค่ะ ชิมไปปรุงไปส้มตำอาเก๋จะไม่ใส่ผงชูรสนะ ก็จะแบบว่าเพราะในมีน้ำปลาร้ามันก็มีผงชูรสเรียบร้อยแล้วแหละมั้ง ก็ทำกินได้อ่ะ แล้วก็เสริมโปรตีนด้วยไข่ต้ม2ใบ แบ่งกับแม่คนละใบนะจ๊ะ เนี่ยเห็นปะแป๊บเดียวอะตำได้แล้วทำกับข้าวนี่ขนาดทำตั้งหลายเมนูนะ แล้วตอนเที่ยงก็กินได้ไม่เยอะหรอก เพราะตอนเช้ากินผัดไทยไปแล้ว มันก็อืดท้องนี่น่ากินไหมคะ ทานข้าวด้วยกันนะจ๊ะทุกคน